สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับผม นี่ก็เย็นแล้วครับ เมื่อกลางวันผมก็ถ่ายคลิปไปละหนึ่งคลิป ตอนเย็นก็ว่างครับ หางานทำ ผมอยู่ว่างไม่เป็น ก็มาหาอะไรเล่นไปเรื่อยนะครับผม วันนี้วันที่ 22 นะครับ สิงหาคม 2564 วันนี้ผมจะมาเข้าสายเบอร์ 50 square mil นะครับ ที่ผมใช้อยู่อะที่ผมเปลี่ยนตอนแรกมันเป็นเบอร์ 35 นะครับ ใช้กับระบบ48 โวลต์ 5,000 วัตต์ พอเปิดแอร์2ตัวแล้วสายมันอุ่นๆนะครับผมเบอร์ 35 ผมก็เลยจัดมาเลย เบอร์ 50 square mil นะครับ ก็ดูที่ตรงนี้นะครับผม มองเห็นไหม กล้องมันเนี่ยชอบเป็นอย่างเงี้ย ดูนะครับ 50 square mil นี่นะครับ แล้วผมจะมาเข้าขั้วอันนี้นะครับ 200 แอมป์นะครับผม 200 แอมป์นี่ก็เหลือเฟือละ อันนี้ทองแดงแท้นะครับ 200 แอมป์ แล้วก็ตอนแรกผม ไม่มีไอ้นี่นะครับขั้วเขาเรียกอะไร พลาสติกที่หุ้มขั้ว วันนี้ผมก็เลยไปจัดมาครับ นี่เลยครับ เป็นลัง <laughs> เนี่ยอันเนี้ย ผมสั่งน้อยไม่เป็นครับ ผมชอบสั่งมาเล่นทีแบบเต็มลังเลย เดี๋ยวเบอร์อันนี้เบอร์50นะครับ เบอร์50กับ มีดำแดงเอาละเดี๋ยวผมจะมาเข้านะครับ มาใส่ดูว่ามันจะสวยไหมนะครับ ตอนแรกผมเอาเทปเลย เทปพันสายไฟพันไว้ มันไม่จับเขาบอกว่ามันไม่จับนะครับ ผมก็เลยต้องหาที่มันจับมาเล่น ดูซิว่าเข้าขั้วสายแล้วมันจะสวยหรือเปล่านะครับผม อันนี้ผมก็แนะนำนะครับ ระบบมีความปลอดภัยคือแนะนำให้ โหลดที่จะเข้าขั้วแบตกับอินเวอร์เตอร์นะครับ เอาแบบสายใหญ่ๆหน่อยนะครับ เอาให้มันบลักกักไปเลย ก็คือความปลอดภัยสายมันจะได้ไม่ร้อน ถ้าสายมันเล็กนะครับ มันจะเกิดความร้อนแล้วก็ละลายได้ อาจจะเกิดการไฟไหม้ได้นะครับผม ระบบโซลาร์เซลล์นี่บอกเลยว่าต้องมีความปลอดภัยในหลายๆอย่างนะครับ อย่าไปประหยัดในที่มันไม่สมควรประหยัดแล้วมันก็จะเกิดเหตุที่ความไม่ปลอดภัยนะครับผม ส่วนสายตัวนี้เป็นสายทองแดงแท้นะครับ ที่เป็นสายฝอยนะครับ มันจะเป็นฝอยอย่างนี้เลย แต่ว่าไม่ใช่ฝอยขัดหม้อนะครับ อันนี้ มันใหญ่ดี ระบบ 5,000 วัตต์ อย่างเช่นนะครับ ถ้าระบบใน 48 โวลต์อ่ะ การดึงกระแสเนี่ยมันน้อยกว่า 24 โวลต์เนี่ย สายมันก็จะเกิดความร้อนน้อยกว่าระบบ 24 โวลต์นะครับ แต่ถ้าเป็นระบบ 24 โวลต์ที่โหลดอย่างเช่น 2,000 วัตต์ขึ้นไปนะครับ ผมแนะนำเลยครับ เอาสายเบอร์ 50 ไปเลย มันได้สะใจดี มันไม่ต้องมากังวลกับมันจะร้อนเกิดไฟไหม้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเล่นกับไฟมันถ้าไม่มีความปลอดภัยมันอยู่ยากนะครับผมทำไปก็ระแวงไปนะครับ เดี๋ยวก็จะนอนไม่หลับเช้ามาก็จะเป็นหมีแพนด้าครับไอตาเนี่ย มันกลายเป็นว่าติดโซล่าเซลล์ไม่ได้ประหยัดไฟละมันจะกลายเป็นกังวลกับการใช้ไฟฟ้านะครับผม ก็ให้มันมีความปลอดภัยแต่ละจุดนะครับ คือครบวงจรของมันนะครับอย่าไปประหยัดงบ ไอ้ราคามันก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอกครับไอ้สายเนี่ยอาจจะแพงบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ส่วนพวกสาย5เบอร์ 10เบอร์50 square มิลก็อยู่ที่ราวๆเมตรละเกือบ500 บาท ส่วนใหญ่เราก็ใช้แค่2เมตรนะครับผม2เมตรก็คือคู่หนึ่ง ข้างหนึ่งก็1เมตรมาเข้าอินเวอร์เตอร์ บางคนบอกใส่ยาวกว่านี้ได้ไหมได้ครับผมแต่มันจะสูญเสียกระแสนะครับสายมันจะเข้าไปนอนใน กระแสไฟมันจะเข้าไปนอนในสายนะครับก็ไม่ควรต่อจากแบตเข้าอินเวอร์เตอร์เกิน1เมตรนะครับผม ทำได้แต่ว่ามัน เขาเรียกอะไรมันเปลืองอ่ะมันเปลืองไฟฟ้าแรงดันของไฟที่มันไปค้างสายอยู่นะครับผม อ่ะแล้วเดี๋ยวเราไป เข้าหัวกันนะครับแล้วมาดูว่ามันจะสวยหรือเปล่านะครับ มาดูว่าหมู่หรือจ่าเพราะว่าผมมีของเล่นของผมมาแล้วไอ้ตัวนี้ไฮดรอลิกนะครับ ผมชอบซื้อของมาไว้เล่นนี่ก็จะเต็มบ้านแล้วคือมือผมยังมีไม่ครบนะครับเดี๋ยวมาอีก มาเรื่อยๆครับผม แอบซื้อคนที่บ้านไม่รู้ต้องกระซิบหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเข้าขั้วสายกันนะครับผม อัดสายตัวสุดท้ายครับผม อัดไปแล้ว3เส้น แต่ผมถ้าผมถ่ายนะ <laughs> มันใส่เป็นชั่วโมงอะถ้าอัด ทีละเส้นทีละเส้นทีละขั้วนะครับกว่าจะหมดอะไร4เส้นนี่เล่นหอบกินเหมือนกันนะเพราะว่ามันต้องใช้แรงนะครับผม นี่แต่ผมต้องใช้บาทาช่วยนะครับเพราะว่าจะล็อกอันนี้ไว้ ก็ใช้ดีอยู่ครับผมแน่นตึ๊ก ไม่มีหลุดนะครับผม อ่ะอันสุดท้ายแล้ว อันสุดท้าย เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ ไม่ใช่อาชีวะนะอันนี้เทคนิค ก็จะทุลักทุเลหน่อยนะเพราะว่าผมเป็นมือใหม่ ผมเคยละทั้งคีมล็อกทั้ง ค้อนตอกนะครับบอกเลยว่าถ้าดึงแรงๆมีหลุดนะครับผม แต่ว่าอันเนี้ยรับรองไม่มีหลุด เพื่อความปลอดภัยนะครับก็ลงทุนนิดนึง แต่ถ้าใครจะให้ผมมาอัดให้ก็ได้นะครับสาย ผมอัดจนแน่นแหละ หลายรอบหน่อยโยกมันเลยละ โยกก็ไปให้มันหลุดโลกเลย อัดจนกว่าว่าผมจะแน่ใจว่ามันแน่นนะ หลายรอบนะครับ อัดล่างอัดบนผมอัดทุกทิศอ่ะ อันนี้แล้วแต่ความเข้าใจแต่คนไม่เหมือนกันนะครับแต่ผมมั่นใจของผมว่า ผมแบบเอาแน่นอะ โอเคครับผม ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม ดูนะ มันจะเรียบกริบเลยนะครับ เรียบกริบเลยแหละล็อกแน่น ดูนะครับ แทบจะเป็นเนื้อเดียวกันเลย เดี๋ยวปาดสายออกนิดนึง พอเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใส่อันนี้ละ หุ้มก็เรียกหุ้มขั้วแบต เนี่ยมันจะออกมา สวยหน่อยนะครับผม สวยนิดนึงก็ยังดี ดูเรียบร้อยหน่อยนะครับอันนี้ผมเสร็จไปแล้วอันนี้ เข้าขั้วลบนะครับก็จะเป็น สายดำ ที่เข้าแบบนี้ครับ เรียบร้อยแล้วผมอะ4 เส้นนะครับผมอันนี้5รับรองว่าไม่กระชากยังไงไม่มีหลุดนะครับ เพราะว่าไฮดรอลิกอัด แน่น อ่ะเรียบร้อยนะครับผม ก็สวยครับสวย ผมชมผมเองเพราะว่าผมทำผมเองไง อันนี้ทองแดงแท้นะครับตัวละ ประมาณเกือบ50 บาทนะเนี่ย50 บาท200 แอมป์ อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ